สวัสดีครับ ผม RAT_THAI Channel นะ วันนี้เดี๋ยวอยู่ที่ซัปโปโรนะครับ ญี่ปุ่น จังหวัดฮอกไกโด เดี๋ยวจะไป Sapporo Dome นะครับ สนามเหย้าของทีมฟุตบอลซัปโปโรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟฟ้าไปนะ จะไปขึ้นที่สถานี เอ่อ น่าจะชื่อโฮซุย susukino เนาะ มันมีชื่อสองชื่อนะ มี susukino กับ เอ่อโฮซุย susukino มันจะอยู่กันมันคนละสายกันนะนะครับ ประมาณนี้ ถ้าสายเอ่อที่จะไป Sapporo Dome เนี่ยก็ต้องไปโทโฮไลน์นะครับเท่าที่ผมดูนะ อีกสายหนึ่งมันจะไปนัมโบโกะประมาณเนี้ยนัมโบกุอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกสายหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเดินไปอีกสี่บล็อกถนนนะ ประมาณนี้ ก็จะถึงแล้วนะครับพอไปถึงตรงสถานีสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่ามันคือสถานีอะไร แต่มันต้องเดินไปอีกนะ รถไฟไปไม่ถึง เดี๋ยวไปดูว่ามันจากสถานี คือเราอยู่ตรงบริเวณใจกลางเมืองซัปโปโรเนี่ย มันจะใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ กี่เยนนะครับ ค่ารถไฟ จริงๆมันสามารถนั่งอีกเส้นหนึ่งอ่ะ แล้วไปลงที่ susukino ได้นะครับ แล้วค่อยเดินต่ออีก อันนี้ผมเดินประมาณสักแปดร้อยเมตรครับ มันจะเดินจากสถานี susukino กับฮอนซุย susukino เนี่ยคนละลายกันเนี่ยประมาณสักสามร้อยห้าสิบเมตรเนาะแต่อันนี้เราเดินละกัน โอเค มาถึงแล้วนะโฮซุยซูซูกิโนะ station ทางเข้าน่าจะเป็นทางเข้าหกเนาะไม่ออก เอช เก้า อ่ะโอเค สถานีนี้ลำดับเอ่อหมายเลข เอช เก้า นะ เข้ามาได้เลย จริงๆก็ไม่มีทางเข้าหลายทางนะ อันนั้นน่าจะเป็นทางเข้าที่เจ็ดอยู่ตรงนู้น อ่ะเดี๋ยวลงไปที่ดูข้างล่างนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปสถานีฟูกุซูมินะครับ ตรงนี้เนาะเราอยู่ตรงนี้ฮอนซุยนะครับตรงนี้อ่ะโอเคมาซื้อเครื่องหยอด อ่ะจะเป็นภาษาอังกฤษนะอ่ะ
All fare information will be displayed in English.
แล้วก็เลือก Subway Only อ่ะโอเค คราวนี้เหมือนอันนี้ผมก็มั่นใจเนาะมันน่าจะคิดตามราคาสถานี rate นี่นะสองร้อยห้าสิบเยน เดี๋ยวผมเอาเป็นสองร้อยห้าสิบก็สามารถที่จะหยอดเหรียญก็ได้ การ์ดก็ได้นะครับ อ่ะ coin ก็ได้นะ เดี๋ยวผมใช้เหรียญนะสองร้อยห้าสิบอ่ะโอเค โอเคสองร้อยห้าสิบแล้วอืมครับ นี่ได้ตัวมาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกัน โอเค ตรงนี้ทางเข้านะ อยู่บริเวณนี้มันได้ตัวมานะครับ โอ้อันนี้ก็ครั้งแรกเลยเราลองเอาตัวสอดเข้าไปอ่ะเราเดินเข้ามาอ่ะตัวก็จะออกมานี่นะเข้ามาในเกตแล้ว โอเค ไปข้างล่างกัน นี่มาแล้วนี่มาชานชาลาหนึ่งนะนี่ for ฟุกุซุมิ Sapporo Dome นี่ถูกต้องละมาตามเส้นนี้เลย ข้างล่างก็จะเหมือนกับ รถไฟ บี ที เอส เนาะประมาณนี้ บี ที เอส บ้านเรา เดี๋ยวรอดูรถไฟนะครับมันจะมายังไง โอเคครับมาถึงแล้วครับ เนี่ยรถไฟตรงหน้าต่างนี้ครับมีเปิดกระจกรถลงนะขอโทษเอามือลงนะมันเวลาวิ่งมันมีเสียงนิดนึง แล้วเราจะไป Sapporo Dome มา เราจะออกทางออกสามนะ อันนี้ป้ายบอกอยู่ทางออกสาม Sapporo Dome นี่บริเวณนี้ครับอ่ะไปทางนี้ นะ เดี๋ยวขากลับผมมารีวิวรถไฟให้ดู ไอ้ Sapporo Dome ขึ้นนี่เลย ถึงทางออกแล้วครับ แล้วก็เสียบบัตรนะ แต่มันไม่น่าจะคืนนะอ่าหายไปเลย อ่ะเราออกมาตามนี้เลย อ่ะโอเคก็แสดงว่าไอ้ตัวสองร้อยห้าสิบเยน ก็คือถูกนะมันคิดตาม ระยะสถานีแบบเหมาเนาะไม่ได้เลือกเป็น เอ่อรหัสสถานีนะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวจุดขายแล้วก็จะมาซื้อ ตั๋วที่นี่อีกรอบ ก็ ประมาณหกสิบบาทนะนะครับสองร้อยห้าสิบเยนไปกลับก็จะร้อยยี่สิบ ก็ไม่แพงครับ ตอนนี้เรทเงินก็ประมาณ หนึ่งร้อยเยนยี่สิบห้าบาท นะครับเดินออกมาทางเดินนี้ก็มี ป้ายของ ฮอกไกโดนะมี นักเตะนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมด้วยแต่ไม่มีสุภโชคนะตรงนี้อ่าไม่เป็นไรจะไปดูในสถานีกัน อ่ะโอเคครับก็ นี่เลยขึ้น ไปข้างบนครับ เดี๋ยวต้องเดินไปต่อนะครับแต่สถานีนี้มัน ไม่ได้ อยู่ ติดกับสถานีนะประมาณนี้แต่ไม่ไกลครับ โอเคมามาถึงข้างบนแล้วทางออกสามครับนี่สถานี ฟูกุซุมิครับอ่ะโอเค นะครับตอนนี้ถนนด้านหน้านะ นี่มีป้ายบอกขึ้นมาบอกเลยขวามือไป Sapporo Dome อีกประมาณครึ่งกิโลนะครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรเดินไป ตอนนี้เวลา ตาม ท้องถิ่นนะประมาณสามทุ่มนะผมก็ไม่แน่ใจว่าปิดหรือยังนะถ้าบ้านเราก็จะประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นจะเร็วกว่าสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรา ไปเจอกันอีกทีที่ตัว เอ่อ สนาม Sapporo Dome ครับ โอ้มาถึงแล้วนะครับ สามทุ่มกว่าแล้วน่าจะใกล้ปิดแล้วหรือเปล่านะครับโอ้โหแต่ใหญ่มากนะหลังคาอยู่ข้างบนนะ ขออภัยที่แบบมาดึกๆนะแต่จริงๆจุดประสงค์ไม่ได้แบบจะมาดูสนามนี้ <laughs> ซัปโปโรนะแต่ว่าไหนๆได้มาแล้วก็ แวะมาดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามายังไงนะเผื่อคนอื่นจะได้มานะนั่งเครื่องบินมาลงที่สถานีนิว นิวซิโตเช่นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็นั่งรถไฟมันก็ได้เออรถไฟ รถไฟจาก ซิโตเซ่เนี่ยมาที่ ซัปโปโรนะครับมีหลายขบวนอยู่เหมือนกันนะครับวิ่งทั้งวันเลยผมดูวิ่งถี่มากไม่เกินแบบทุกครึ่งครึ่งชั่วโมงอ่ะมีตลอด เราก็มาลงที่ ตัวสถานีซัปโปโรนะครับแล้วก็มาขึ้น สาย สายเนี้ยนะผมจำไม่ผิดน่าจะโทโฮไลน์นะครับประมาณนี้นะ มาลงฟุกุซุมิเนี่ยสถานตรงนี้เลย เนี่ยแล้วก็เดินมาสี่ร้อยห้าสิบเมตรครับ เข้ามาแล้วครับไอ้นี่มีทางบอกป้ายไปประตูต่างๆด้วย บริเวณนี้ ใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่จริงสนามนี้ใหญ่จริงนะครับ โอ้ใหญ่จริงน่าจะถูกสร้างตอนรองรับฟุตบอลโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยโอ้แต่ใหญ่จริงๆหลังคานี่ ผมนึกว่า เอ่อไบเทคบางนาแต่ใหญ่กว่ามากครับใหญ่กว่ามากเลยถ้ามาตอนกลางวันจะสวยมากเลยเนี่ยอืม โอเค นี่โอ้โหมาถึง ตรง น่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลสโมสรนะมีเสื้อชุดแข่ง น่าจะเป็นชุดเหย้าชุดเยือนนะครับชุดที่สามนะ มีถ้วยรางวัลนะปีสองพันสิบสอง นะครับไม่แน่ใจว่าถ้วยรางวัลอะไรนะ ครับวินเนอร์นะครับเป็นบอลถ้วยนะครับ นี่ก็มี ข้อมูล น่าจะประธานสโมสรหรือเปล่ามีลายเซ็นอยู่ตรงนี้ด้วย ลายเซ็นของนักเตะครับเซ็นที่เสื้ออยู่ตรงนี้ เสียเสียดายมาตอนเย็นนะ นี่เสื้อชุดทีมญี่ปุ่นนะ โตเกียวปีสองพันยี่สิบ อ๋อ เหมือน คอนเสิร์ตหรือเปล่าโอ้โหมาเซ็นไว้นะครับ น่าจะเคยมาจัดที่นี่
มาซาโตะ นากามูระ
โอเค มีลายเซ็นกีตาร์ด้วยนะ มี เหมือน อะไรอะ Rally Japan เขามาแข่งที่นี่ด้วย เหมือนเขาจัดในสนามนี่นะเออมีรถแข่งมาแข่งด้วย โอ้สนามทำทุกอย่างจริง มีอะไรสเก็ต <laughs> นี่ชุดที่มีเซ็น แต่ละทีมนะ น่าจะเป็นทีมที่เคยมาแข่งเนาะประมาณนี้ได้ลายเซ็นมา ออสเตรเลีย อังกฤษ
ไอ้นี่มันเหมือนแบงค์วงแคสเลยว่ะ
นะ อันนี้สวิตเซอร์แลนด์ นะประมาณนี้ เป็นทีมรักบี้อ่าอันนี้รักบี้นะทุกทีรักบี้ไม่ใช่ฟุตบอล นี่ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เบสบอลหรือเปล่านะครับ ที่หวดๆนั่นแหละครับอ่าโอเค ก็เป็นกีฬายอดนิยมนะ ของญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้ ไม่แน่ใจนะ ไม่ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็น่าจะบอกว่า เคยมีการแข่งขันอะไรเนาะเป็นข้อมูลสโมสร มีไม้เบสบอลด้วย ทีซู ทีซูโยชิ ชินโจนะครับน่าจะเป็นของ นักเบสบอลที่มีชื่อเสียง อันนี้อะไรเนี่ย ตั๋ว รักบี้เวิลด์คัพนะปี สองพันสิบเก้า อืม นี่มี เหมือนกับที่ประทับมือนะ ของ นักเตะนะครับ อันนี้คืออะไร มิวาโยชิดะ ปี สองพันเจ็ดนะสองพันเจ็ดเดือนแปดวันที่สี่ หรือเปล่าเนาะ อันนี้มาสโตะ นากามูระ นะครับ นากามูระ อืม โอเค ก็มีหลายคนนะ เกจิโร่นี่ ผมไม่แน่ไม่น่า เทรุ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มี เอ็ม วี พี Award เอ็ม วี พี Award นะ แต่ เอ็ม วี พี มีใครบ้างเรามาดู นี่ปี สองพันสี่ ชื่อไม่มีภาษา ไม่มีภาษาอังกฤษเนาะไม่ไม่แน่ใจ ผมไม่ได้เป็นแฟนทีมนี้เลยไม่รู้นะครับ อันนี้จะมี ปี สองพันสี่ ชินโจ อ๋อ นี่เป็นนักเบสบอลเนาะที่มีไม้เบสบอลอยู่ นี่ โอ้โห มีหลายคนมากนะครับ ชนาทิพย์ก็ได้นะ ผมจะไม่ผิด นี่ไง พูดขึ้นมาเลย ชนาทิพย์สงกระสินเบอร์สิบแปดนะ ชนะลายเซ็นชนาทิพย์ เอ็ม วี พี ปีสองพันสิบแปด โอเค ทำเนียบของนี้มีหลายอย่างนะ มีฟุตบอล มีรักบี้ มี เบสบอลด้วย โอ้โห เยอะเลย แวะมาดูได้นะครับ มีของ ท่าน ชนาทิพย์ด้วยนะครับ มีลายเซ็นที่ เอ็ม วี พี ด้วย อยู่ในประวัติ เอ็ม วี พี Award ตรงนี้ ขากลับครับ อยู่บนรถนะ เสียงดัง มีป้ายบอกสถานีนะ รถค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีเก้าอี้ที่นั่งด้วย ยาวเลย ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากมานั่งรถไฟ เดี๋ยวจะไป Sapporo Dome นะครับ ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยครับ มันข้างข้างข้างบนมันจะมีช่องหน้าต่างอยู่ เพราะอากาศตอนนี้ประมาณสักเจ็ดถึงสิบองศาประมาณนี้เลย วันนี้สวัสดีครับ